เรียกได้ว่าเป็นไฟต์อัปยศจริงๆนะครับสำหรับซีเกมในครั้งนี้ของจันทร์แจ่ม จบลงที่ทองแดงนะครับแต่มีเกียรติและก็มีศักดิ์ศรีระดับเหรียญทองเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ โดยซีเกมในครั้งนี้นะครับทางที่นี่ประเทศไทยนะครับก็เกาะติดข่าวๆของนักชกนะครับที่เข้ามาชกในไฟต์ผู้หญิงนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับเรียกว่าเมื่อวานนี้นะครับมีการชกกับนักชกชาวไทยนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นไฟต์อัปยศเลยก็ว่าได้นะครับโดยจันทร์แจ่มนะครับต้องจบลงที่ทองแดงแต่ก็มีเกียรติและก็มีศักดิ์ศรีระดับเหรียญทองเลยนะครับ โดยจันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็งนะครับนักชกสาวชาวหนองคายจากประเทศไทยนะครับต้านไม่ไหวนะครับพ่ายอิมาน เคลิฟ นักชกดังจากแอลจีเรียนะครับเอกฉันท์ 0-5 เสียง อดเข้าไปชิงเหรียญทองปิดฉากมวยโอลิมปิกเกมปี 2024 รุ่น 66 กิโลกรัมหญิงนะครับ ด้วยการคว้าเหรียญทองแดงมาฝากแฟนๆชาวไทยแต่แฟนๆชาวไทยนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่า นักชกหญิงชาวไทยเนี่ยไปแพ้กับผู้ชายนะครับซึ่งทางซีเกมเองนะครับผู้จัดเนี่ยก็ไม่ยอมจัดการใดๆนะครับเกี่ยวกับนักชกชาวแอลจีเรียนะครับที่เข้าไปชกนะครับในรอบต่างๆนะครับซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับมีความเป็นไปได้นะครับที่รุ่น 66 กิโลกรัมหญิงเนี่ย จะตกลงเป็นของ ชายจาก แอลจีเรียนะครับซึ่งจะเป็นฝ่ายคว้าเหรียญทองไปนั่นเองนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับสรีระของผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถสู้กับผู้ชายได้นะครับเรียกว่าไฟต์อัปยศจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการอัปยศของซีเกมที่ซิดนีย์ในครั้งนี้นะครับ